สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงพานทองใจดีนะครับ วันนี้พามาฟังเรื่องราวร้องทุกข์นะครับ ของประชาชนที่ต้องการที่พัก บังแดดฝนนะครับ ซึ่งเป็นที่พัก ตรงข้ามกับห้างเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ วันนี้คุณโตบูรพานะครับ ได้เป็นผู้ช่วยประสานงานความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ ให้ทางเทศบาลได้รับรู้ มาฟังคุณโต เล่าให้พวกเราฟังกันได้เลยครับ
เรียนท่านนายกเทศบาลนครขอนแก่นนะฮะท่านธีรศักดิ์ครับพอดีรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับอยากได้ศาลานะที่จะรอรับส่งผู้โดยสารเป็นศาลาสักหลังหนึ่งนะฮะบริเวณบริเวณนี้นะครับซึ่งจะจุดไหนก็ตามความเหมาะสมของทางเทศบาลที่จะอนุเคราะห์ได้จุดพิกัดนี้จะอยู่ตรงข้ามกับห้างเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นนะครับ รับเรื่องร้องเรียนคือว่ามีคนมารอ รอรับส่งกันนะฮะบอกว่าไม่มีที่หลบหลบแดดหลบฝน นะครับเวลาฝนตกนี่ลำบากมากนักเรียนเลิกเรียนที่จะต้องรอผู้ปกครองมารับ นะครับปรากฏว่าไม่มีที่จะรอฝนก็ตกหนักยืนเปียกนะครับก็เลยคิดว่าถ้ามี หลังคาให้เขาหน่อยมีศาลามีเก้าอี้นั่งให้เขา นั่งรอได้เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีเลยฝากทางท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ ฝากสักหนึ่งศาลานะครับแต่ถ้าเป็นไปได้อาจจะขอความเมตตาจากแขวงการทางพิจารณาอีกสักหนึ่งศาลาเป็นเทศบาลหนึ่งศาลาแล้วก็แขวงการทางหลวงที่หนึ่งอีกสักหนึ่งศาลาในบริเวณนี้ ที่เหมาะสมนะครับ ฝากด้วยครับขอบพระคุณครับ นะครับปรับ พื้นฟุตบาทใหม่ซ่อมแซมพื้นฟุตบาทใหม่นะครับปรับภูมิทัศน์บริเวณนี้ในเรื่องของพื้นฟุตบาทให้เกิดความสวยงามด้วยก็คงจะเป็นเรื่องที่ เหมาะสมนะครับเพราะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตรงข้ามห้างเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น ซึ่งถ้ามีการปรับในเรื่องของพื้นฟุตบาทให้ดูสวยงามก็จะสมกับความเป็น smart city ตรงนี้ก็ดูจะไม่ค่อยสวยงามนักในส่วนของท่อระบายน้ำที่ไม่เข้ารูปนะฮะก็อยากให้แก้ไขในเรื่องของท่อระบายน้ำที่ไม่เข้ารูปด้วยนะครับ นะผิวผิวผิวฟุตบาทนะฮะ ผิวผิวผิวฟุตบาทแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะดีๆให้ตรงนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับขอบคุณมากมายครับขอบคุณเทศบาลนครขอนแก่นนะฮะ ลงพื้นที่ ตรงข้ามของห้างเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นนะฮะ รับเรื่องร้องเรียนมาว่า จำเป็นต้องมายืนรอ รอเพื่อนมารับบ้างรอรถมารับนะครับต่างๆนานาซึ่งต้องมายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามของห้างเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นเนี่ย นะครับ ปรากฏว่าฝนตกเอยอะไรเอยเนี่ยไม่มีที่หลบฝนนะครับไม่มีที่หลบแดดในการที่จะ เอ่อรอเพื่อนหรือรอรถนะครับก็เลยร้องมาให้ช่วยดำเนินการแก้ไขตรงจุดๆนี้ก็เลย เอ่อเรียนเทศบาล นครขอนแก่นนะฮะโดยในส่วนของเรียนท่านนายกนะฮะที่จะ ลองมองดู ใน เรื่องของทำศาลา เล็กๆในการพัก รอคน นะฮะ อันนี้นั่งรอรถกันใช่ไหมครับส่วนใหญ่ผมกำลังหาโครงการว่าถ้าทำศาลาถ้าทำศาลาให้คนนั่งรอจะดีไหม
ดีค่ะ
เนาะก็คือนึกภาพว่าถ้าหา สักหลังสองหลังก็คือให้นั่งรอรถรออะไรเพราะว่าเวลาฝนตก ฝนตกคนบอกว่าเปียกฝนเขาร้องเรียนมาที่เพจผมชื่อโตบูรพา ทีนี้เอ่อผมเลยบอกพี่โตทำยังไงเวลารอรถแล้วฝนมันตกเนี่ยไม่มีที่หลบฝนก็เลยว่าถ้ามีศาลารอรถน่าจะดี นะครับเดี๋ยวจะได้จะได้ดูว่าหาทำเลลง ลงฝนลงตรงไหน จุดที่น่าจะเหมาะสมในการวางศาลาเพื่อรอ รอรถนะครับให้หลบฝนหลบอะไรเนี่ยนะครับ สักจุดหนึ่งของบริเวณนี้ตรงข้ามกับห้างเซ็นทรัลขอนแก่นนะฮะ จะตรงจุดไหนดีเช่นบริเวณนี้ได้ไหมนะครับ เป็นฟุตบาทของทางเทศบาลหรือถ้าเป็นไปได้เนี่ย อาจจะเป็นเทศบาลศาลาหนึ่งแขวงการทางหลวงที่หนึ่งเป็นเจ้าภาพอีกศาลาหนึ่ง นะครับตรงนี้เพราะว่าคนสัญจรไปมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับบริเวณนี้นะครับ สมมุติว่ามีนายกนะครับกำลังเดินทางมา อาจจะโทรหาเพื่อนที่อยู่เซ็นทรัลว่าให้ข้ามฝั่งมา รอที่นี่นะเพราะไม่สะดวกที่จะย้อนไปรับที่เซ็นทรัลนะครับก็อาจจะต้องมารอรถบริเวณนี้นะครับเลยคิดว่าตรงนี้ถ้ามีศาลา นั่งพักโดยสารสักหลังหนึ่ง น่าจะดีนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ